สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุด2ตัวบนของเราในวันนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการจับชุด2ตัวบนในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับชุดข้างบนนะคะเอาหลักพันบวกหลักสิบล่างนะคะบวก3บวก3แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวก7บวก1นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับชุด2ตัวบนของเราในวันนี้นะคะจับชุดได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดข้างบนหลักพันนะคะเลข9 9บวก9นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก3นะคะได้11ได้เลข1 1บวก3นะคะได้4สำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยบนนะคะเลข3 3บวก1นะคะได้4ได้เลขเด่น4 4บวก7นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811สำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะการคำนวณสูตรนะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นเลข8เลข1และเลข4และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข4เลข1และเลข2ผลออกนะคะ3ตัวบนออกมาแล้วนะคะ811เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะและชุดข้างล่างก็เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ2ตัวบนออก11นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข5 5บวก8นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9สำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยบนเลข8 8บวก1นะคะได้9 9บวก7นะคะได้16ได้เลขเด่น6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997สำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข9และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข9เลข6และเลข7ผลออกนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออกมาแล้ว997เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ2ตัวบนออก97 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักชุดสำหรับชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข9 9บวก9นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก3นะคะได้11ได้เลข1 1บวก3นะคะได้4สำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยนะคะเลข9 9บวก7 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก7นะคะได้13ได้เลข3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข8เลข1และเลข4และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข6เลข3เลข ขออภัยนะคะท่านผู้ชมได้เลข6เลข3และเลข4นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ083เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก83เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะ หลักพันนะคะเลข4 4บวก5นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก3นะคะได้12ได้เลข2 2บวก3นะคะได้5สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักร้อยเลข0 0บวก3ก็ได้3นะคะ3บวก7นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1ได้1สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว893สำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข9เลข2และเลข5และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข3เลข0และเลข1ผลออกนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออกมาแล้วนะคะ893เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก93เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักพันเลข7 7บวก5นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก3นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักร้อยเลข8 8บวก3 11 11ได้เลขเด่น1 1บวก7นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051สำหรับการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข2เลข5และเลข8และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข1เลข8และเลข9ผลออกนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออกมาแล้ว051เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ2ตัวบนในงวดนี้ออก51สำหรับ2ตัวบน51นี้นะคะคืองวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมการจับชุด2ตัวบนนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมหลักพันเลข6 6บวก3นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก3นะคะได้12ได้เลข2 2บวก3นะคะได้5สำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยเลข0 0บวก1นะคะได้1 1บวก7นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณจับชุด2ตัวบนในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะได้เลข9เลข2และเลข5นะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข9เลข2และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข8และเลข9นะคะสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะขอแนะนำการจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้91นะคะ91 98 99 21 28 29 51 58 59จ้ะสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ 2563 นี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะทางเราจับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะท่านผู้ชมทั้งหมด9ชุดนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมให้ รับทราบกันนะคะได้91 98 99 21 28 29 51 58 59นะคะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับการคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ